สำบายดีพี่น้อง
เพราะว่าผมให้ได้ยินเขาก็แล้วกัน เป็นเท่าไหร่เป็น
ทีมงาน
เจ้าว่าเพราะว่าเจ้าสิคอยสิแค่ว่า
รถลำโพงมาแล้ว
เขาบอกว่าคอยให้ได้อยู่ เออแต่ที่บอกเจ้าบอกว่าโอ้
กินข้าวไปหนู
ตัว
สมหมู
อีหลาไปกินเขา
โอ้ยอีหล่าโอ้ย
นั่นอยู่
ขาอ่อนยั่วพุ่นเราเอิ้นอีหล่าเนาะ
ว่าล่ะ
อีหล่าพะนะ
เขาจะเขาว่าเอาลงอยู่
โยมลงรถล่ะ
แม่ครับ ภาษา
พ่อเพิ่นเอิ้นอีหล่าพะนะ
เจ้าก็ว่า พ่อแม่เจ้า
หลังรถ
แม่นบ่ล่ะ เพิ่นบ่บอกข่อยกันเพิ่นบอกข่อยข่อยก็สิว่าเอ้าซั่นก็หามาให้เพิ่นติเพิ่นข่อยก็สิบอกเพิ่นว่าล่ะ เออเพิ่นหา
ครับ
เจ้าเด้อ ว่าเอาไปบอก เอียงมาทางนี้มาทางนี้ เขาเน้นเวทีเอียงไปทางนี้เล็กน้อยเพราะว่าไอ้นี่มันกว้างกว่าไอ้นี่ คือกลางเวทีมันสิอยู่หม่องพอยุดยืนนี่ล่ะผมคิดว่าแม่นบ่เออตรงเก้าอี้ขาว เนาะคือกลางเวที มันเอียงมาทางนี้เอียงมาทางนี้เขาย้อนกลับมาทางนี้เลย
นี่เรามองสิขึ้นยาก ย่านยังได้ย่านนั้น
เขาเจ้าบ่ให้
ย่านรถล้ม
บ่ล้มเด้พายุ
แม่นบ่
บ่ล้ม
ที่ได้รถจน
ฮะอันนั้น พี่ทางทิศใต้เพราะว่าดินมันบ่เสมอ
ดินทราย
เออมันดินบ่เสมอแล้ว
งานนะโคตร
ผมบอกเขาเจ้าว่าคือไปเฮ็ดไฮ่เดียวเนาะผมบอกมาให้นี่ถิ่นไปเฮ็ดเป็นไฮ่เดียวโลด เขาเจ้าก็ยังว่า ว่าลูกสองคนนี่ใจ
นะหัวหน้าเจ้าเดียว
ไอ้สองไฮ่นี่คือน้าเจ้าเดียว ไฮ่นั้นเจ้าหนึ่ง ไฮ่นั้นเจ้าหนึ่ง
แต่ว่าพี่น้องเดียวกัน
พี่น้องกันนั่นลูกป้า
เออ ได้ยังมาสิผู้ละของ
ครับ
วันนี้รถบัสเท่านี่ผมย่านลงบ่ได้
ลงหันตัวเพิ่นลงจอดแล้ว
ลงมาในงานนั้นเหรอ
เออลงบอกให้แล้วผมเตรียมไว้ให้แล้วจอดได้อยู่แล้วเพิ่นลงมาจอดแล้ว
น้ำยังคันดีเลยอยู่หั่น น้ำอยู่งานนั่นแหละผมลงมาวันนึงผมย่านละย่านมันล่มย่านมันยากคอนแมคโครแต่ที่วนมาแล้วอื่นนี่วันนี้คันบ่ลงมาอยู่ถนนจอดได้บ่
ถนนเดียวเขาเบิ่งอีกที่หนึง
เออ
รถไหนเขาสิจอด
รถบัสนั่นแหละครับ
รถบัสมันมีจักคัน
สี่
ลงมาหันสองสามคันเหรอเนี่ย
นี่เอาคันจอดได้กลาง
เออคันจอดได้คันจอดคันจอดบ่ได้เพราะไปหยังก็จอดข้างทางก็ได้เพราะไปหยัง
เออ
ถามตรง
บ้านเฮานี่คือบ้านเอียงแท้ๆเขาซื้อบ้าน
โจทย์น้องแกครับ
บ้านจุดน้องแกมันหลายหมู่ว่าแม่นติ
คือตอนนี้เขาแยกเป็นโจทย์น้องแกแล้วเป็นสามหมู่บ้านแล้ว
บ้านเดียวน่ะถ้าพ่อผมถามอยู่ตัวว่า
ถ้าเดิม
GPS มันไปพุ่นว่าแม่นติ
ถ้าเดิมๆเนี่ยมันเป็นบ้านเดียว
บ้านพุ่นแม่นบ่ GPS มันไปลงพุ่นเด้
บ้านโจทย์น้องแกคือลงพุ่นเหรอครับ อันนี้คือเขาเจ้านี่ออกมาอยู่หน้าก็ตอนนี้บ่ไปอยู่ในบ้าน
อันนี้อันนี้ว่าไงว่าเป็นบ้านทงนาเหรอเนาะ
ครับนี่
ยังออกมา
เลยจากนั้นไปปุ๊บอีกเป็นอีกบ้านหนึ่งแล้ว
เออ
เป็นหมู่บ้านหนึ่งแล้วเลยจากหลังคาสีเขียวไปหมู่บ้าน
เออจากหันขึ้นไปหัน
นี่หนทางหนทาง เรียกหนทางนี่เป็นหมู่บ้านหนึ่ง ฟังบ้านฟังพุ่นเป็นหมู่บ้าน
ครับก็อย่าลืมบอกว่าการไม่ผมนะครับครับจะมาสบายจะได้ขอบคุณ ครับแล้วก็มีลำ นั่นบ่ลำเฮียนวิญญาณบ่
แต่ผมถามน้องสาวเพราะว่าน้องสาวเพิ่นก็เฮ็ดฟินแลนด์ผมบ่รู้ว่าเพิ่น
นั่นจังได๋บัดนี้
อืม
คันมาเอาสิได้คุยกันว่าเฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวมันจังบ่ขัดยามมื้อคืน
เออ
กะว่ามาเปิดงานลำเลย
ครับ
มันบ่ได้หยังไรแต่งผ้าเว้นเขาจะเอิ้นเนาะผ้าเว้นผ้าเข่า ผ้าเข่าอีพ่อ
พี่ยุทธเขียนให้ได้บ่เขียนว่าที่อันใด
บ่มีเป็นผ้าเข่าเขาซื่อนะครับแนวอยู่แนวกินอันใดเรามักกันล่ะอีพ่ออีแม่เฮามักกัน
อ๋อผ้าขาววันเถอะ
แม่นผ้าเข่าเว้าไงว่าผ้าเข่าผี
ได้
แล้วก็มีรูปถ่ายมีหยังเราลูกหลานมาตุ้มโฮมนำกันกะว่าประธานเปิดงานแล้วปั๊บก็ ทำพิธีแล้วแล้วยามรับพี่น้องก็เบิ่งหมอลำยาวเฮาก็สิบ่ต้องมาพะวงกลางคืน
ไอ้สัตว์เป็นก่อนเนาะประมาณสัก
ก่อนแสดง
2 ทุ่มเนาะ
บ่ก็3 ทุ่มที่เปิดงานแล้วล่ะ หลังจากประธานกรรมการไทบ้านเฮานี่ล่ะ หลังจากเจ้าภาพเปิดขอบคุณเจ้าภาพแล้วก็ กับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องแล้วก็เอาทำพิธีเลยหมอลำรับส่งวิญญาณให้
เอาผ้าขาว
แม่นแต่งพระเขารูปถ่ายแล้วก็แต่งขันหาขันหยังมาให้คันเฮ็ดเด้
ผ้าขาวกับลูกไทย ครับ ก็คือจังเพิ่น
อยู่วัดอยู่วัดนั่นล่ะคือจังเพิ่นเทศอยู่นี่ล่ะคือกัน
คือยังบ่ล่ำสิล่ำเนาะบัดนี้มีการล่ำตอนดึกๆไปล่ำอีหยัง
แม่นแม่นแม่นลำปกติลำยังขึ้น
เออ
บัดทีนี้ผมไปเบิ่งแล้วมันความเหมาะสม
ผมบ่เอามันไปขัดขั้นตอนผมบ่เอาคันเฮ็ดจังพยุทธ์ว่า
มัน เนาะมันขันบัดนี้ คนกำลังม่วนๆ
ผมจังพยุทธ์ว่านั่นเฮาเฮ็ดก่อนซะ
หลังจาก
อืม
เปิดงานแล้วสิแล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นสิเปิดจักทุ่มก็แล้วแต่ก็เฮ็ด ให้แล้วแล้วก็ฟังหมอลำเที่ยเดียวยาวเลยบัดทีนี้
พ่อว่าครับสถานที่
อ๋อกว้างโพดพุ่นล่ะแต่ว่าผมเลยว่าอยากทาน นี่ว่าสิไปจังไดซื่อๆเด้อว่ากลางก็สิเอากลางให้เลย
บ่เฮาเบียงจักหน่อย
เอาเป็นว่าผมสิแบ่งเอาเนาะว่า งานพี่กับงานพี่
ให้นี่ครับให้นี่ล่ะ
แม่นแล้วมันสิกลางอยู่ไสก็มันลงหั่นล่ะ เนาะมันอาจสิไปเฉียงๆมาทางนี้จักหน่อย
ผมว่าสิขึ้นมาทางนี้จักหน่อยผมซื้อตรงเก้าอี้ขาว
มองนี่ผมก็บ่อยากให้รถอันเวทีลงปานใดเพราะว่ายันมันเป็นลมอยู่หม้องเดียวนี่หม้องคันแท้แบ่งกัน เนาะเอาเดี๋ยวเป็นว่า
คันแท้แบ่งกันมันนี่แหละแต่
นั่นละ
มันปาดดินใส่แค่นี้แหละปาดดินใส่แค่นี้
ครับผมยันมัน ว่าในยันมันฟรีบ่
มันฟรีกับฟรีจริงๆคือที่ขางนี่แหละ
เออ
ขางนี่แหละข้างหลังข้างล่างเป็นหญ้า
ครับ
ข้างล่างก็ที่เป็นหญ้า
เอาผมมีแนวห่วงใจแนวขันวางซั่นอันนี้กับคนเบิ่งความนี่เขานำกัน
อันนี้แม่ค้าดอก
บ่อันห้องน้ำมันนี่แหม
อ๋อบ่แม่นให้ผมให้หมอลำหมดห้องน้ำแล้วถ้าเขาสิไปจั่งใดเพราะว่าใจผมลำบากเรื่องห้องน้ำนี่
บ่ก็สิมานี่ล่ะเพราะว่าเฮาก็สิบ่เหมือนเอาพี่เป็นเนาะ ครับ จังหันก็สิว่าคนเบิ่งก็สิมาเข้านำกันนี่แหละแต่ว่าคืนยากอยู่ว่าติว่าใต้น้ำบัดนี้นี่ จังสิลงหม่องนี้บัดเนี่ย นะครับ
เออ
ย่านรถติดแล้วบัดนี้นี่
เฮาทางพุ่นก็ไปจอดไปเฮาพี่ผมจะให้ไรจอดที่ใดว่าจอดได้
น้ำอ่ะ ขึ้นมาพี่บัดนี้ เพราะฉะนั้นน้ำเป็นน้ำเป็นหนองอันคนใต้บัดนี้นี่
มันแน่นอนอยู่แล้ว
คันดินคันน้ำถือดินดินถือน้ำแบบเอาแล้วบัดนี้
ถูกแล้วแน่นอนอยู่แล้วคือทางพุ่นบ่จำเป็นจะให้รถไป
เนาะขึ้นมาอยู่พี่เบิดรถเลย
จะให้รถไป ขึ้นมาอยู่พี่ขึ้นมาไล่ไว้พี่เลยพี่
เออ
ของพี่เลยพี่
งานพี่ก็มี
เห็นปะ พี่ที่ผมปาดไว้แล้วพุ่นก็ได้นะครับ
ครับ เออ
ให้พุ่นก็ได้เด้พุ่น
ทั้งเทิงหมดดิ
นั่นน่ะให้พุ่นก็ได้เด้ พุ่นให้พุ่นเห็นว่าผมปาดไว้แล้วรถทีมงานเฮา แล่นไปพุ่นก็ได้
ครับ
แล่นเข้าไปพุ่นไปพูดจอดปุ๊บ
เวทีก็ตั้งติดอยู่แล้วเนาะ
ครับเวทีตั้งติดนี่เลย
เออหน้าฮอดไสก็แล้วแต่
ให้มันเหลือหน้าฮอดใดก็แล้วแต่เออเข้าเวทีเขาติดนี่เลยบัดนี้
ครับ เครื่องปั่นเท่าไหร่จริงอยู่เนี่ยพี่เบนเนาะ ครับ
นี่แหละคือหมายความว่ารถทีมงานพวกเขาแล่นไปพุ่นก็ได้
ครับ
บ่จำเป็นขันบ่ว่าไม่ยานติดลงน้ำ
วุ่นคันตั้งพุ่นก็ขาดไปแล้วละเล่นขวบไปทั้งพุ่นมาทั้งพี่ได้อยู่ดอก
ครับ ผมตัดให้เพิ่นแล้วครับ
มีหมองหางหนูบ่เนี่ยหมองสิแล้วไว้บ่เนี่ยเวที คันมีหมองหางหนูกับน้องน้ำเนี่ยผมอยู่ในเวที2
โอ้โฮ
ชั่วโมงแล้วเอา
น้ำนั้น
<chuckles>
ใส่
ต้นน้องน้ำยังน้องไงปลาต้นยูคา
อา
เออว่าเป็นห่วยเป็นหยังสิแม่หาปลาหา
โอ้ห่วยก็นั่นล่ะห่วยตรงหลัง
เออใส่บ่วงสิเนาะ แนวรอทีมงานข่อย
ชมฟรีบ่พอมาแล้ว
พี่ครับพี่
อ๋อชมฟรีนะ
บ่มีสังกะสีบ่มีหยังรอบดอกกะติ
บ่มีรอบสังกะสีบ่มี
หัวเจ้ากันเรา
ครับ
หาไปที่ไปฮอดใจเจ้ากันไป
ครับ
กันไปเลยกันไปห้องน้ำไปใส่ส่วนตัวเลย
ว่านั่นก็ให้อันเพิ่นเข้านำรถก็บ่เป็นหยังดอกคนเบิ่ง
บ่ ให้เข้าหรอกครับ
บ่เข้ามันก็สิไปทั่วแล้วบัดนี้
คือเรื่องของเขานะผม
ไปกันสร้างคนบ่
แล้วเพราะว่าเขา ผมติดต่อห้องน้ำนี่แหละผม
มาคือเก่าเจ้านายแม่นเฮาสังกะสีสดนั่น ก็มาเข้าคือเก่าก็แล้วแต่เพิ่นน่ะ
ก็แล้วแต่เพิ่นหมายก็ว่าคือ
เออแล้วแต่เพิ่น
ส่วนหลายเขาสิบ่ให้เข้านะหมายก็ว่าคือผู้ใดที่ว่าดื้อรั้นนั่นก็แล้วแต่เพิ่นเขาบ่ถือว่าเอ้ยห้ามเข้าว่าไปห้ามเข้าเขาก็เขียนป้ายว่าห้ามเข้า
ครับ เออ
คนเฮามันอั้นนี่บ่ไหวอีหลีมันก็
บ่รถ
จำเป็น
เอาที่สะดวกสบายนำกันนั่นล่ะเออ
เอาที่จำเป็น นั่นล่ะคือปัญหาที่แรกผมว่าจะฟังตรงหามว่ามันบ่พอดอก
พื้นที่ไว้ที่โอ้ยอันนี้ดิคนหลายหมื่นโพดนี่
พื้นที่
กว้างดีอยู่
อันนี้ก็กาคนประมาณสัก หมื่นหลาย ประมาณ
เจ้าภาพเฮียนเดียวติลูกเต้าเฮียนเดียวเฮ็ด
ครับ
เบิดจักล้านแล้วได้
ผมก็รู้แล้ว ผมก็เดี๋ยว
โอ้ยเครื่องลาดแล้ว
ก็สิถามหยังว่าติผมว่าสิ เฮ็ดคือกันซะเดะนี่แต่ว่ามันสิมีวาสนาบ่คันปานนี้ว่าหมดจักล้านนี่ซะดอก
เดี๋ยวคือกัน
<laughs>
ลูกชายก็เป็นตำรวจ
ตำรวจก็ไปยังเงินเดือนกับน้ำพอแม่เนาะ <laughs> ลูกสาวก็บ่ทันได้จบ ผมเลยพยายามถามอยู่มันสิหมดจักล้านจังสิแล้วซะดอก
เดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็มี
สาธุเป็นหยังบุญแท้เด้อ
ผมเตรียมไว้ทั้งหมด4 กว่าแล้วค่ารถค่า
เออแล้วตอนนี้ก็พี่น้องผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่แต่แบบ
เพราะว่าผมรับผิดชอบเรื่องนี้ก็ผมแบ่งก็
ครับ
ให้เขาเจ้าเรื่องอาหารการกินเมื่อผมบอกผมมารับผิดชอบเรื่อง
โอ้
หมอลำสถานที่ของห้องน้ำผมรับผิดชอบ
เออ โอ้อันนี้เฮา จ่ายเขานี่
ครับรับผิดชอบ
โอ้ยสาธุให้ได้หลายกว่าเก่า
ก็ต้องอาศัยประยุทธ์ มือแรกอาจจะมีว่าให้พระเอกรูปหล่อ
แพ้เงินติเอามาซั่นวางซั่น
ให้พระเอกรูปหล่อเพื่อยังเพื่อ
จักสิรอบ่รอแล้วแต่ก็สิได้ใช้อีสามแล้วลงไปก็ได้
ได้ก็จะได้ ใส
เอามื้อคืนได้เท่าใดพี่เบน
่
มันขึ้นได้เท่าไหร่บุนี่
ได้หมื่นกว่าบาทวะ
ก็บอกเจ้าได้เพิ่นเอาคุเอาหยังมาที่ละเฒ่า
หมื่นกว่าบาทนี่แหละ แต่ว่าหลาย
ไปหยิบ
เอา
บ่ปานใด
ไอ
คุเอาอีหยังมาแพ
หมื่นกว่าบาท
เมื่อคืนหมู่เจ้าเล่นอยู่ไส
เมื่อคืนเล่นอยู่นี่ อยู่อันเมืองเลย อ๋อ วังสะพุง แต่มันเป็นงานล้อมผ้าเด้
เหรอ เอ้า ล้อมผ้า
ครับ
ล้อมผ้าไปเก็บตังค์เขาอยู่บ่
เก็บ
แพ้อยู่บ่
มันเป็นประเพณี
แพ้เขาอยู่บ่ เก็บตังค์
เอาก็แล้วแต่ผู้สิใส่เนาะ เขาก็บ่ได้ว่าสิเอาแม่ 5 บาท 10 บาท แต่ว่าก็บ่ขาด 20 ขาด 100 เด้ล่ะ ไปก็ได้ เขาเจ้าก็ใส่ไปใส่มา
อันนี้บ่ ผมบ่เป็นคิดของผมดอก คือหมู่พวกเขาว่าเฮ้ย
ดีแล้ว
เฮางานฟรีนี่ เฮาให้ทางหมอลำให้พี่ยุทธ
ได้
ให้ทีมงานเพิ่นแย่งวงนี้เพิ่น
สบายดีพี่น้อง